สวัสดีครับพบกับน้าเอาอยู่เช่นเคยครับสำหรับวันนี้ครับก็เป็น วันที่ 14 นะครับผมก็เป็นวันสงกรานต์เนาะนะก็หยิบมาคู่หนึ่งครับเพื่อให้เพื่อนๆที่ติดตามหน้า YouTube นะได้ไปทำกำไรกันคืนนี้ครับการเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้ออกไปเล่นหรือว่ายัง หาแนวทางที่เด็ด VIP แล้วก็สามารถติดตามน้าได้ที่ช่องทาง Facebook นะครับหรือใครสนใจสเต็ปที่เด็ดสดใน VIP นะมีให้นะครับนะจะทิ้งข้อมูลไว้ด้านล่างเป็นรายละเอียดนะครับผม เดี๋ยวเราไปสู่ผลงานของคืนที่ผ่านมาก่อนนะครับที่น้าให้หน้า YouTube ไปนะครับระหว่าง เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แมนซิตี้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาเยิร์นนะครับผมแล้วก็เบนฟิก้าเปิดบ้านรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลาน2คู่นี้ครับก็จบ แมนซิตี้ก็จบที่3-0ครับชนะบาเยิร์นไป 3-0 นะครับแล้วก็เบนฟิก้าพ่ายอินเตอร์มิลานไป0-2นะครับสำหรับคู่นี้ครับ 0-0 ครึ่งแรกทำอะไรกันไม่ได้ครับก็มาเสียครึ่งหลังนะครับ 0-2 มาเสียเบนฟิก้านะครับผมแล้วก็นะให้แมนซิตี้ก็เข้าแมนซิตี้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันที่ฟุตบอลคืนนี้นะครับฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์นะครับผมระหว่าง มิดทิลแลนด์นะครับผมพบกับอัตบล็อกนะครับผมอัตบล็อกนะครับหรือว่าบีเคนะครับผมแข่งเวลาเที่ยงคืนนะครับตามเวลาของไทยนะครับผมคู่นี้เคยเจอมา 74 ครั้งครับเสมอไป 10 นะครับผมเป็นฝั่งเจ้าบ้านจะทำได้ดีกว่านะครับอย่าง มิดทิลแลนด์นะครับผมชนะไป 38 ครั้งส่วนทีมเยือนอย่าง BK แล้วกันนะครับขอเรียกว่า BK ง่ายกว่านะครับผมชนะไป 26 ครั้งนะครับ สถิติล่าสุดของ BK นะครับทีมเยือนนะครับผมทั้ง6นัดล่าสุดแพ้ไป 4 ครั้งนะครับชนะไป 2 สถิติไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมส่วนเจ้าบ้าน 6 นัดล่าสุดรวมทุกรายการเลยนะครับผมชนะ ไป 2 ครั้งเสมอ 2 แพ้ 2 นะครับผมกุสตาฟเป็นคนทำประตู สูงสุดนะครับของมิดฟินแลนด์นะครับโดยยิงไป 9 ประตูนะครับส่วนทีมเยือนซูซานะครับผมก็ยิงไป 6 ครั้งนะครับสำหรับทีมบีเคนะครับผมไทโทเซนนะครับผมมีใบเหลืองติดตัว 5 ใบซึ่งมากกว่าผู้เล่นคนอื่นในทีมเจ้าบ้านนะครับผมซูซาก็เป็นคนเดิมนะครับผมก็มีใบเหลืองติดตัวเหมือนกันนะสะสมเป็น6ใบนะครับสำหรับ BK ทีมเยือนนะครับผมจากการพบกันนะครับ32 นัดล่าสุดนะครับผมเมื่อ ล่าสุดนะครับ มิดฟินแลนด์นะครับผมเป็นเจ้าบ้าน ชนะมา 19 ครั้งนะครับผม ได้มีการเสมอ 4 ครั้งส่วน BK ชนะ 9 ครั้งผลต่างประตูเป็น 54/56 ครั้งนะครับส่งผลดีต่อมิดฟินแลนด์นะครับน้ามองว่าคู่นี้ ทีมเจ้าบ้านจะทำได้ดีกว่านะครับผมราคาคืนนี้เปิดมา 3 ราคานะมองว่าราคา 0.5/1 น่าเล่นที่สุดนะครับผมนะมองไปฝั่งเจ้าบ้านนะมิดฟินแลนด์นะครับผมสามารถเอาไปเดิมพันจัดหนักได้เลยนะครับเป็นบอลทำกำไรคืนนี้ครับเผื่อใครสนใจก็จัดนะครับไม่ชอบก็สวนทางได้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกับ EP ต่อไปนะครับผม ก็สงกรานต์แล้วก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ดูช่วงนี้อุบัติเหตุเยอะนะครับ แล้วก็อากาศก็ร้อนด้วย หวังให้เพื่อนๆสมาชิกหรือว่าเพื่อนๆที่ติดตามนะก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ